สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ มาพอกับบ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดนี้เปิดทุกวัน วันพุธครับวันพุธกับวันเสาร์นะพี่น้องเด้อวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโอ้วันนี้งัวควายเข้ามาหลายพี่น้อง เต็มมีคนจอดรถนะครับเต็มเต็มพื้นที่สนามเลยครับ โชคดีตรงนี้เป็นปูนครับเป็นปูน บ่ค่อยแฉะครับ ไปพาพี่น้องเขาไปเบื้องข้างในครับไป เบื้องบรรยากาศไปน้ำครับโอ้คนก็หลายครับ ต่างจังหวัด พ่อกับพ่อใจพ่อใจสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เอามาตัวมั้งเนี่ย
เอามาสามตัวครับ
ได้ขายแล้วเดี๋ยว
ขายสองแล้วครับขายสองยังตัวหนึงบัด
เออ ราคาเป็นยังไงราคามันนะ
ราคาอีขาวบ่
แมน
อีขาวว่าสิบแปด
เป็นสถานะเป็นยังไงครับ เป็นเป็นงอโค้งถึงไง
เป็น งวนเนื้อเนื้อก็ได้ครับ แต่ว่า
เออได้สอง
ได้อายุเนี่ย
เออมันแก่เติบแล้วเนาะสองปียังอ่ะ
ต้องงวไปเลี้ยงคุณไว้คราวเดียวเท่านั้นแหล้ว
เออสายคุณเนาะโอ้เขาเขาดูหมดแล้วครับ
กินยา
เปิดได้เป็นแปดเนาะพอใจเนาะ
แมนเปิดไว้
อันนี้ขายแล้วอันนี้ขายแล้วจีเนี่ย
ครับ
เจ้าผู้เนี่ย
แม่ลูกขายหมดแล้ว
อันนี้เป็นแม่ลูกเนี่ย
แมน
เออขายไปแล้วขายอะไรไปไหนนี่พ่อเนี่ย
อีนี่ขายหมื่นเจ็ดพันห้าอีเหลียง
โอ้นี่แยกกันอันนี้
อีบักนี่หมื่นสี่พัน
อือใหญ่เนาะ อืมใหญ่ใหญ่
สมบูรณ์
ตัวนี้หมื่นแปดเนาะเลยเนาะ
ครับ
บาทเขาคนดูเอาเขาใจบอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
ศูนย์หกห้าห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ให้จอยหนึ่งบริเวครับ
ครับผมโอ้เขาเบิ้งเขาตัวนี้ครับ
เขางาม
นี่นี่เขาไม่บอลเนี่ย
อันนี้โมเมนต์ครับ
โอ้เขาไหมงอมาจากสามปีแล้ววะเนี่ยไหมเขาไหม
โว้ สามจังไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ามันเจ็ดปีแล้วบ่
เออเอาเตี้ย
แมน
โอ้เดี๋ยวครับงอเจ็ดปีเอาไทยเบิ้งครับเนี่ยครับอันเอฟซีจากเบิ้งงอเจ็ดปีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันโอ้เสียดายมันอยู่สูง
เจ็ดปีแล้ว นอนลูกคอกเป็น
เป็นแม่เข้าไปค้างเพื่อนเราประเทศเนี่ยโอ้เขาบนสองหมุนนะต้นเนี่ย เจ็ดปีแล้วสันพวาครับโอ้ โอ้เนื้อสันเราก็ดีเนาะเจ็ดปีเนาะ นี่นอนแท้วะ เอาไทยเบิ้งครับตัวนี้เราขายไปละหมื่นสี่พันตัวผู้ครับพี่น้อง เอามือนี้ก็จะเน้นราคาที่งอที่ขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อสถานะ โอ้ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้แล้วเนี่ยนะพ่อ
ครับ
งอชนปีเลยตัวเนี่ย
ว่าไม่ได้ปีแล้วครับได้ขวบแล้ว
ปีปีแล้วล่ะถ้างอเราตัวใหญ่เนาะ หมื่นสี่พันครับขายไปแล้วสายขายขายไปตั้งไงพ่อเนี่ยพ่อจอย เพชร
ขาย
เพชรบูรณ์เดีย
ขายพวกเวียด
โอ้ขายเวียดนามเดีย
ครับ
โอ้เวียดนามซื้อกันแล้วครับหมื่นสี่พัน ขายเวียดเวียดนามซื้อกันแล้วหมื่นสี่พันเป็นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เอาเสือมาทีเนี่ย
เอาเสือมาตัวนึงครับ
โอ้ดีได้คุณลุกขึ้นหน่อยเดี๋ยวเนี่ยผมกำลังจะถามอยู่
แล้ว นุ่มน้อยตัวนึง
อืม ตัวนี้สาวน้อย
ตัวนี้ก็นุ่มน้อยครับ
อืมเท่าไหร่ตัวน้อยเนี่ย
ตัวน้อยนี่ คนห้องไว้ห้าพันนะครับ
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้ห้าพันตัวนี้เด้ตัว
ครับ ตัวนี้เจ็ดพันห้าครับ
ตัวเสียเด้
เสียเจ็ดพันห้ากันครับ
แปด เงินบ่
เพราะว่าครับครับตัวนั้นมันตัวน้อยกว่าตัวนี้น้อยนึง
โอ้เจ็ดพันห้าขายเลยบังขายเลยเนาะเนาะ
มองขายเลยครับ
เออเจ็ดพันห้าบังขายนี่แปดอันนี้เจ็ดพันห้า
อันนี้เจ็ดพันห้ากันครับ
บังขายกันเออตัวนี้ห้าพัน
ครับ ใช่ครับ
ก็บังขายกัน
ครับ
อ๋อ มีแต่บังขายเบิด
มองขายว่าได้ต่อครับมือนี้ครับ
บ่ได้ต่อแต่ให้ไปส่งให้อยู่
ส่งได้ครับประมาณ
คันบ่ไกลอ่ะ
ห้าโลสิบโล
<laughs> นึกว่าจะส่งร้อยโล
ร้อยโลไปแล้วครับ
<laughs> เอาบอกเบื่อกัน
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
เอาให้เรียนเราอยากขายมื้อนี้ครับเราอยากขายทั่วหาเรานะครับเด้อคันบ่ไกลครับ เออเนี่ยน้ำอยู่ใกล้ๆครับบ่เกินบ้านหนองกระแสงท่านว่า
เออเออนี่แหละครับ
เหลือเจ็ดพันห้า หนองกระแสงบ้านหนองนาไก่เต้านี่ไปได้บ่
รับประกันเลยอาจารย์
นาไก่เต้านี่เสียระวังนี่เนาะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเนาะเอาง่ายๆเออ เจ็ดพันห้าครับเอาให้แบ่งก่อนมันมัน นี่ตัวนี้สองตัวนี้ครับตัวเจ็ดพันห้า ตัวละเจ็ดพันห้าร้อย โอ้พี่น้องหลายๆมือเนี่ย มีบ่งเดินเลยพี่น้องเอ้ยเต็มอัญญะ เอาพ่อใหญ่รวยสวัสดีครับ ได้ขายยัง
โอ้ยขายก่อน
ฮะ
วันนี้ไม่ไม่โฆษณานะครับ
ทำไมเรา ทำไมถึงขาดทุนเรา <laughs> เอาพ่อใหญ่ โอ้นี่มาแล้ว แม่กสอนกำลังโทรศัพท์อยู่ ของใครน้อนี่เนาะโอ้เดี๋ยวใครหาแม่กสอน โอ้หลายๆครับหลายๆ เอาเบิ้ง เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้วันนี้ถ่ายบรรยากาศเอาพ่อมาได้แล้วได้งวดเดีย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเดีย
ได้น้ำไป ลุงนั่น
เป็นไงราคาเป็นไงแพงบ่
โอ้หมื่นเจ็ดแพง
แพงกินก็หลายบ่นะพ่อ
แพงสองพันมา
นี่แหละครับนี่เพิ่นเป็นสายเนื้อนะครับนี่เพิ่นซื้อประจำสายเนื้ออย่างเดียว
ปกติมันที่สิบห้า
เออ
มันเป็นสิบเจ็ดแล้ว
นี่ของแท้แล้ววะเนี่ย <laughs> อันนี้พอเราบอกครับเรามีสายเนื้ออย่างเดียวครับ เอาไปก็ไปทำบุญกัน
ซื้อน้ำลุงเหรียญ
นะ
ซื้อน้ำตะเหรียญตะเหรียญ
ขณะที่ท้ายเดียวกันเนี่ยเนี่ยเออเอาครับไป
แม่นใช่ คันคันท่านแมงจังกว่านี้อีก
เออ พ่อบ้องอยู่ไหนของพ่อบ้องอ่ะ
จักอยู่ใส่
ฮะสวัสดีครับพ่อกำนัน ไอ้ยังมานี่แหละมาถ่ายยูทูบพ่อกำนันนี่แหละมาทางไหนมาหมดเนี่ย
มาหาเนื้อ
ได้บ่
เนื้อด้วยเลย
ได้แล้วเดี๋ยว
สองสองตัว
เออเอาแพงบ่
สองพัน
แพงบ่มื้อเนี่ย
คนละสองหมื่นสามกัน
แพงบ่ราคา
ก็บ่ปันใด
เออนี่เออจะมันหายากเนาะหาราคาถูกใจยังไม่ได้เอาเอาครับ
เนี่ยไทยค่าหัง
ถังเขียงบัว เอาตัวนี้เรามาสองตัวไม่ได้ขายสวัสดีครับผม เอามาสองตัวนั่นทำไมเนาะมาสองตัวตัวนี้ขายตัวนี้
ขายแล้วครับ
อืมได้ขายหลายวันเลยนี่ตัวเมียนี่
หมื่นห้าพันห้า
เออหมื่นห้าพันห้ามันปีเราบ้างหนึ่งวันนี่เนาะร้อยสี่สิบได้แล้วเนี่ยตัวผู้อะไรตัวผู้
สองหมื่นสิบห้าร้อย
เราไว้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อยเอาฝากเบอร์เรื่องมีเบอร์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเบอร์โอ้เสียดายจังเลยเอาไม่เป็นไรครับสองหมื่นสิบห้าร้อยเราได้ขายแล้ว เราไม่มีเบอร์โทรศัพท์อีกแล้ว ตัวนี้ครับสองหมื่นกับสิบห้าร้อย เอาถ่ายเบอร์ครับ ไม่ยังครับเราว่าไม่มีเบอร์ ตัวนี้เราขายไปแล้วแดงๆนี่ อาจารย์ครับ
ครับ
เอามากี่ตัววะเนี่ย
มาสามมาหกตัวครับ
หกตัวได้ขายกี่ตัวแล้ว
ขายสองขายตัวเดียว
เออเป็นไงราคาพอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้สักบาทเลย
ไม่ได้สักบาทเลยได้ทุนเกิน
เออได้ทุนขึ้น
เอามายังดี
เออ
เออมันอยู่ในนี่หรอว่ากำไรมัน
โอ้อันนี้วันนี้เดี๋ยว
ซื้อมาน้ำกัน รายเท่าไรเนี่ย
วันนี้ลองให้ห้าหมื่น สามตัวสามตัว
กี่ตัวเนี่ย สามตัวตัวละห้าหมื่น
สามตัว
เอ้ยสามตัวห้าหมื่น
ครับผมลอง
มันก็ตกตัวละหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้น้อยตัวนี้
อืม
ตัวนี้หมื่นสาม
หมื่นสาม
ตัวนี้หมื่นสาม คู่หนึ่งสามเจ็ด
โอ้คนนั้นสองสามหมื่นเจ็ดตัวนี้หมื่นสามพันเนาะ
หมื่นสามพันตัวนี้สองหมื่นตัวหนึ่งหมื่นเจ็ด
อืมตัวนี้
ราคาลองราคาลอง
ราคาร่องเอาตัวนี้เอาเอาเอาที่ละตัวดีกว่า
อ่า
ตัวนี้หมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน
อืมไอตัวข้างหลังนู่นเดี๋ย
อืม สองหมื่นครับ
สองหมื่นไอตัวที่สามนู่นเดี๋ย
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดโอเคเอาฝากเบอร์ไปถ่ายรายละเอียด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
หกเจ็ดหกห้า
หกเจ็ดหกห้าในห้อย
ครับที่ห้อยจันทร์ครับ
ห้อยจันครับมาจากไหนฮึ
เพื่อคง
ห้อยจันอำเภอโคงเนาะอันนี้หมื่นสามพันครับเบิ่งรายละเอียดอีกทีนึง
มันรอนะซื้อได้ครับ
อืมก็ตีได้เนาะลูกตัวไหนนี่ห้อย
ตัวนี้ลูกเอ่อ หกแปด
อืมได้จากเดือนแล้วนี่ตัวนี้ตัวหมื่นสามเนี่ย
งวดเจ็ดเดือน
เป็นว่าที่พอพันเนาะ
ครับมาเที่ยวพอได้แล้วซื้อได้ทำตัวได้ครับ
ได้เลยเนาะ ไอ้ตัวนั้นสองหมื่นไอ้ตัวนั้นหมื่นเจ็ดเอาไปดูตัวหมื่นเจ็ดที่นี่มา อันนี้หมื่นเจ็ดเนี่ยตัวนี้หมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผมลองไว้
ลองไว้หมื่นเจ็ดโอ้เราหันหน้าไปทางคุณตัวนั้นสองหมื่น
ครับผม
โอ้มันแคบ โอ้โอ้โอ้
ตัวนั้นเต้นะครับ
ฮะ
ตัวนั้นเต้ได้
<laughs> เอาพี่สวัสดีครับ
ตัวนั้นมันเต้นะตัวนั้น
โอ้ระวังเป็นนักฟุตบอลนะท่านเขาว่า <laughs> นักมวย <laughs> เอาขอบคุณครับให้ครับผม
กำรอ
มึงเอาป้าจอยแม่ลูกครับ ป้าจอยสวัสดีครับผม
ครับ
เอามาจากตัวเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
มาแม่ลูก
โคมเดียวนี่นะ
ผมเดียว
โอ้ลูกสวยๆเลยเนาะ ลูกสวยเลย ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวไหนพ่อเนี่ยมีมีมีพ่อพันธุ์ไหมเนี่ย
พ่อพันธุ์ในบ้านบ้านนี่แหละ
เออเป็นลูกแรกเนี่ย
ว่าลูกสอง
โอ้ลูกสองแม่สดลูกสวยลูกสองยังสวยอยู่เนาะ แม่สูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบห้าได้แล้วล่ะครับเนี่ย ลูกก็ประมาณจากเดือนแล้ววะเนี่ย
ลูกได้เหลียงน้อย
เยอะโอ้นมดีจังเนาะ เพื่อเท่าไรนี่พ่อ
ไปสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พันเออตามีเบอร์โทรศัพท์ไหมจำเบอร์ได้บ่
ได้
เอาบอกคุณนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สองห้าหก
ศูนย์เก้าสามสองห้าหก
หนึ่งสองแปดสี่
หนึ่งสองแปดสี่พ่อจอยจตุรัสเนาะครับผม
ครับเอาเทพรักษ์
กูเทพรักษ์ไปไหนอะเทพรักษ์เทพรักษ์ วันนั้นเคยถ่ายหัวพ่อแกอยู่ ผู้งามเนาะ เนื้อหนังดีดีเนาะดูดู
ควรดี
อืมอืมนี่ครับเบิ้ง เบิ้งเนื้อหนังเขา แข้งขาดีเป็นตาหักเอาถามแม่ครับเอาเลยถามเลยเนี่ยเจ้าของงัวเพื่อนน่ะ นี่ตาเลี้ยงดีขนาดเลี้ยงน้ำนมดีงัวแม่นี่ เอานอนแล้วผู้บ่าว
เนี่ยเหี้ยดัง
เนื้อหนังสีดีแม่ก็สีดีนอนซะแล้ว โอ้แม่ก็แม่ก็หลังแบนตึกๆเลยเนี่ย ดูนมเขาด้วยนะ โอ้โห เอาพ่อขอได้ขายนะพ่อเด้อเนี่ยได้ขายอยู่ตรงเนี่ยราคาเนี่ยนาเลี้ยงเลย นี่ครับนอนซะแล้วแกคงจะเหนื่อยครับมาแต่เช้า นอนแล้วนอนแล้วลูกหลาน ลูกหลานแล้ว ครับเบิ้งตัวนี้เด้อเพีย งอเลี้ยงเอาซี่แล้วเพีย ลูกเราครับลูกให้เบิ้งแล้ว โอ้คุณนี่ต่างหาก ก่อนหอยหอยสวัสดีครับผมเอามากี่ตัววันเนี้ย เอามาขายหมดแล้ว ขายได้จักบาทแล้วเนี่ยขายไปแล้วเท่าไหร่ หกหมื่นขายให้ใครอ่ะ ให้เวียดป่ะ
ไม่ใช่แล้วคนไทยนี่แหละ
คนไทยบ้านเราเนี่ยเนาะเอาขายไปแล้วเอาขอบคุณครับนายห้อยหมานได้วันเนี้ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย เพชรบูรณ์อ๋อ แล้วไปนู่นไหมตลาดพิกุลอะไรนะตลาด อุดมไปไหมไปทุกนัดเลยไหมมีวันจันทร์เนาะเออเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมไปเยี่ยมครั้งหนึ่งละ เอาขอบคุณครับนายห้อยครับ นี่ขายไปแล้วครับตัวละหกหมื่น เอาเทียบไปดูครับ โอ้ตัวเบลเลอร์เลย อือหือ เขาเอาไปทำอะไรเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์เหรอนี่ไง
ขุนน่ะคู่นึงคู่นึงหก
อ๋อสองตัวอ๋อโทษผิดสองตัวนั่นนายห้อยเนาะสองตัวหกหมื่น สองตัวตกตัวสามหมื่นก็เอาไปขุนครับเข้าขุนเข้าขุนงอมันได้อายุแล้วจากปีแล้วเนี่ยสามปีแล้วมั้งนี่ กี่ปีงวเขาเข้าขุนประมาณกี่เดือนเนี่ยสมมติเขาจะเข้าขุนกี่ปี
สี่ห้าเดือน
กี่กี่ปีเขาจะเข้าขุนกี่ปี อายุเริ่มเข้าอ่ะ
ห้าเดือน
คุณคุณห้าเดือนพออายุเริ่มเข้าขุนได้กี่ปีกี่เดือนกี่ปี
โอ้ของตัวนี้มันสามสี่
ต้องต้องสามปีสี่ปีขึ้นใช่ไหมโอ้เขาไปขุนวันหกเดือนเนาะ โอ้ นี่ครับงัวประมาณสามปีกว่าเกือบสี่แล้วครับ ขายไปแล้ว ขายหกหมื่นถ้วน ครับหัวแก่ครับพ่อคุณ สวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้ได้สายควาย
ครับไป
<laughs> เอาเลี้ยงตัว
หกตัวครับ
หกตัวตัวเท่าไหร่พ่อ
ตัวเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพันทั้งหมดเลยเอาฝากเบอร์ซะนะ
ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดแปดหกสองห้าเจ็ดครับ
คือเสียงคอยแท้เป็นยัง
วัดวัด
เป็นวัด
ครับ
ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์แปดหก แปดเจ็ดแปดหกสองห้าเจ็ด
ครับพอนึกเราบ่สบายตัวครับวันนี้เราเป็นเราเป็นใครเอานี่ตัวละหกพันเจ็ดพันเนาะ เป็นตัวผู้จากตัวพ่อ
หกตัว
ตัวผู้หมดเลยเดียว
ตัวผู้หมดทั้งหก
ตัวผู้หมดทั้งหกตัวตัวละตัวละเจ็ดพันเนาะเอาไอ้เบิ้งครับ นี่นี่ โอ้มีสองคำของมึงไง <laughs> พยานนะครับเอานี่เบิ้งข้างหน้าครับ มันได้จากจากปีแล้วนี่พ่อ
ไม่ได้ปีหรอก
ประมาณแปดเดือนถึงบ่ประมาณแปดเดือนเนาะเป็นควายผูหมดเลยเนาะ โอ้เสมอกันเสมอกันเปี้ยเลย ลงห้องไว้ตัวละเจ็ดพันเนี่ยครับโทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ย ยกรถก็ได้เนี่ย คันยกกันยรถอีกหน่อยบ้างเนี่ยหกเจ็ดตัวเนี่ย สายควายครับสายควายเอา เบิ้งครับตัวละเจ็ดพันครับเนี่ยพี่น้อง เอาพอนึกขอบคุณครับผม อากาศกันแล้วกันพี่น้องหลายๆคนมาเนี่ยว่า เต็มมายะอยู่ ใส่บรรยากาศพี่น้องเด้อคนเล่นห้อยมาเลยห้อย อีกตัวนึงครับพ่อเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มาไหมอีกตัวนึงเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้บอกมาเมื่อกี้ตัวนั้นครับ
ผู้บ่าวรูปหล่อ ผูกผูกมัดได้แล้วนี่เนาะ
ครับ
หัวปีเราแล้วเนี่ย
ได้แล้วครับขวบนึงพอดี
สูงร้อยยี่สิบห้าได้แล้วเนาะ
ได้ครับ
อืมแข้งขาดีโอ้ใหญ่เติบแล้วนี่บือลึงก็ดีเนี่ยแกเติบแล้วเนี่ย เปิดเท่าไหร่ให้แบน
เปิดไว้สองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยต่อรองนิดหน่อยเนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์ให้ผมอีกนะ
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ครับให้แบนครับเอาเนี่ยโทรหาเราครับ หมื่นสองพันนะตัวเนี้ยครับ หมื่นสองพันกับห้าร้อย
เออเฮ้ยจะไปก็ทราบแล้ว
คุณดีอยู่
แย่เลย
เอานี่ตัวหนึ่งครับของเรา วันนี้ถ่ายเราสองรอบแล้วครับเราซื้อมาใหม่ตัวหนึ่ง เอาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อตัวเนี้ยตาเลี้ยงแนะนำนะครับเนี่ย เป็นตาคุ้นดีเนาะ อ๋อวันนี้บรรยากาศโคตรอย่างคึกคักครับพี่น้องบรรยากาศคึกคักขนาดครับ พูดละหุ่มโล่งโค้งกันครับพี่เท่าไรก็ได้ขายครับ โอ้บรรยากาศงัว ครับ ขึ้นครับวันนี้งัวปรับราคาขึ้นตัวละสองสามพันเลยพี่น้องถามขึ้นแล้ว คนซื้อหลาย สายภูครับขายดี ครับสวัสดีครับพอไปถึงสวัสดีครับผม มายัง
ขายออกไปสองตัวครับนี่เพิ่งกำลังต่อสองตัว
เอาต่อต่อต่อ น้องห้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวมือเนี่ย
เอามาสองตัวครับ
สองตัวได้ขายแล้วเนาะ
ครับขาย
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสามครับ
หมื่นสามพันเนาะชนปีแล้วยัง วะ
ประมาณนะฮะ
อืมราคาราคาลองเนาะ
ครับต่อรองได้อีกอยู่ครับ
ตัวได้อีกตัวผูรามได้พร้อม
ครับ
เอาหน่อยฝากเบอร์ฝากเบอร์ไอ้เนี่ย
เรียงง่าย ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองศูนย์แปดแปด
สองศูนย์แปดแปดน้อยยังครับผม
หมอกล้องครับ
น้อยหมอกล้องเนาะครับผมเอา ครับมีหลายตัวอยู่ บ้านอยู่ไหนครับเนี่ยหมอเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่นุ่นแดงฮะ
น้องแดงวันเฮาเลยเนี่ย
ครับ
โอ้เป็นเป็นหมอหัวติครับตั้งแต่
อ๋อไอเห็นงอนที่ฉะเชิงเทราหมดแล้ว
โอ้ครับครับ ขายดีอยู่เอาขอบคุณครับคุณครับคุณหมอครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เราเรามีมูเราตื่น <laughs> เอาโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยอยู่บ้านมีหลายวะ
อยู่บ้านน้าแดงก็มีอีกสองตัว
ครับโทรหาได้อีกอยู่เนาะเป็นร้อยใดอยู่บ้านน่ะ
ร้อยประมาณนี้แหละฮะหมื่นนิดๆนี่นะ
เออวันนี้นี่เราเป็นก็ผูกกันเนาะ
ครับ
ครับผมเอาโทรหาเราได้ครับ ครับพี่น้องนี่ก็ซื้อกันได้แล้วครับพี่น้องงัวขุนสายเนี่ยร้อยเนี่ยได้ขายกันดีครับพี่น้อง ตัวละหมื่นกว่าบาท ครับซื้อเราก็มาล้อขึ้นรถครับฝั่งนี้เป็นฝั่ง ข้ามจังหวัดครับไปแถวเพชรบูรณ์นครสวรรค์ครับเนี่ย น้องผู้ร้อยนี่ครับเนี่ย ซื้อกันประมาณปีกว่า ปีกว่ากับสองปีครับปีกว่าขึ้นไปครับ สายผู้ครับ พี่มันถึงไปไหนเนี่ยพ่อของ
ค่ะแล้วไปที่บ้านค่ะ
เอาทายกับพี่พินก็ได้
ค่ะได้
พี่พินสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะหัวหน้าค่ะ
ครับเหลือสามตัวเนาะ
ค่ะสามโตค่ะ
โอ้ตัวเมียสองตัว
ตัวเมียสอง
ตัวผู้หนึ่ง
ค่ะ ให้หนาได้อยู่ ได้ได้ได้อยู่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
เอาตัวนี้เท่าไหร่ก็พี่ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้น้อยนี่อืมบ่ห้องค่ะหมองขายเลยหกพันห้าค่ะ
วางขายหกพันห้าเนาะตัวเมียสองตัวหน่อยเด้อ
ค่ะ ตัวเมียสองโตหมื่นเก้าพันห้าบ่ถึงสองหมื่นค่ะ
หมื่นเก้าพันห้าตัวละเก้าพันกว่าบาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นลูกประมาณค่ะ
โอ้
เป็นลูกสามหนึ่ง
โอ้
ไซส์ประมาณแท้ๆเลยค่ะ
เอองามของเราอยู่ด้วยนะครับ
นิสัยดีค่ะจะเอิ้นไปกินข้าวก็ได้ค่ะนิสัย
<laughs> เออจริงเก่าก็ได้วันที่วิทย์ก็ได้เนาะ
คู่อะไรค่ะ
เอาวิทย์บอกเบอร์ผมก่อนนะ
ค่ะศูนย์แปดห้าค่ะหกสามเจ็ดหกเก้าห้าหนึ่งค่ะ
ครับไปพินเนาะขอบคุณครับผมราคาเป็นไงวะ
ค่ะ มีเงินก็เข้ามาตลาดวันพุธวันข่าวเด้อค่ะเด้อวันเสาร์มีอีกมื้อนึง
อ่าครับ
แล้วก็ถ้าชมในช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ก็พฤหัสอาทิตย์จตุรัสค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาครับเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดที่เนี่ย โอ้ตัวนี้ดีเลยเนี่ยนะสองตัวนี้เนาะ
ลูกสาม
ค่ายดี
ติดโบสน้ำค่ะเกงขอบดำนะ
อืมเนี่ยเครื่องหน้าครับเนี่ย งานทุกตัวเลย
สวยค่ะ
เนี่ยครับสูงประมาณร้อย
ร้อยร้อยยี่สิบกว่าอยู่
ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเนาะประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบ
ค่ะ
เอาโทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยงอคู่นี่ตาเลี้ยงครับเนี่ย เนื้อหนังดีเพราะอุ้มยอกเลย ต้องห้องไว้ตัวมาถึงหมื่นนะครับเนี่ยเก้าพันกว่าบาท
ค่ะสองตัวกับมื่นเก้าพันห้า
อืมตัวมาถึงหมื่น ตัวนี้หกพันห้าทั้งตัวเนี่ยตัวเนี้ย
หกพันห้าตัวนี้
เอาสามตัวนี่ลดได้อีกเนาะ
ค่ะ
ยกสามก็ได้ครับเนี่ยโอ้งอเรามีตัวงาม
ลูกค้าเกษตรกรอยากจะขายงัว ก็เข้ามาเบิ่งราคาได้วันพุธเด้อค่ะเด้อนัดใหญ่ค่ะวันเสาร์ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ เออนัดไง แมนอยู่
ถ้าอยู่บ้านข่าวถ้าอยู่จตุรัสก็วันพฤหัสวันอาทิตย์เข้าชมได้ค่ะ
ครับ
อยากจะขายแล้วก็มาเบิ่งเบิ่งราคาเรายังค่อยไปขายก็ได้
เอางามๆครับงามๆเนี่ยของเราครับของเขาเพิ่งถึงครับสองตัวครับเนี่ยตั้งเอกทั้งคู่เลย เอาพี่พี่ขอบคุณครับผม
ค่ะ
เพิ่งห้อยมาดงอห้อยมาดของ เจ้าของตลาดครับงามๆตัวนี้ครับ สายงามห้องสไลด์ไว้เดี๋ยวจะถามคนไหนได้พี่น้องเด้อ
อ่าชอบตัวไหนครับ
ชอบตัวไหนเขาเรียกสวัสดีครับ
สนใจทักมาเลยครับ
ครับครับผม
งอสวยครับงอสวย
ของห้อยมาดตัวเนี่ยของห้อยมาด ตัวเอาอยู่ไหนเจ้าของมาดอ่ะ
เจ้าของไปทางไหน
โอ้งามงาม อ๋อครับขายไปแล้วให้มาดแล้วว่าขายไปแล้วครับหกหมื่นกว่าบาท ครับงองามขายเราด้วยครับเนี่ยขายแล้ว ขายแล้วให้มาดเนาะ
ครับผม
ขายอะไรไปเนี่ย
ขายหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าเนาะเออเอาขายแล้วครับ ของงามเขาตลาดก็ได้ขายรถพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ้ง เนี่ยครับราคาซ้ำนี่แหละครับเป็นตัวเมียทั้งคู่นะให้มาดเนาะ เออของงามเขาตลาดก็ได้ขายเลยนะขายไปแล้วหกหมื่นห้าพันสองตัวครับ เอาขอบคุณครับให้มาดครับ พอกับไฮเล็กไฮเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยยัง
ครับผม
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
<laughs> แรงมาวะเนี่ย
ได้แม่ลูกบามันสีแดงมาครับ
อันนี้เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
อันนี้หัวสาวครับ
ของหัวสาวเบิ้งหัวสาวก่อน
ครับผม
เอาไปทั้งคุณแล้ว เออแม่ลูกหัวล้วนๆเนี่ยก็ได้เอาแม่แม่ลูกหัวล้วนด้วยนะ
แม่ลูกหัวโล้นเปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันลูกกระตูแต่แม่
ครับผม ลูกผูครับ
โอ้ลูกนอนอยู่เนี่ย
หัวลูกแรก
หัวลูกแรก
ครับผม
แม่สูงหลายมาไหนเนี่ยฮะ
แม่มันสูงร้อยหกสิบขึ้นครับ
เนาะ
ครับผม
โอ้เนี่ย หัวโล้นๆเลย
ครับผม
ตัวนางนี้ทั้งหลังนี่ได้เห็นแต่ทะ
นางนี่เปิดไว้หกพันห้าครับ
อืมแม่สาวเนี่ย
ครับผม
ไฮเล็กไว้ตัวมือเนี่ยไฮเล็ก
ลูกมันหมื่นสองครับ
เออ
<laughs>
นี่ลูกอ่ะ โอ้ลูกสีแดงจัดเลย
ครับ
เท่าไหร่นะห้องไว้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันเนาะลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมีย เอาให้เล็กบอกเบอร์ให้ได้นะ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกแปดแปดเจ็ดครับ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
หกแปดแปดเจ็ด
หกแปดแปดเจ็ดเนาะ
ครับผม
โอ้ผู้บ่าวน้อยมันสุกหนางสั้นน่ะไม่อยากอยากอายกล้องจีน่ะ
โตตัวดูลูก
เออโชว์หน้าได้ไหมลูกเออหล่อๆได้ไหมเห็นว่าเจ้าของหล่อก็บ่โชว์หน้าเลยเนี่ย เนี่ย สามหมื่นห้าพันแม่ลูกลูกตัวเมียเอ้ยลูกตัวผู้ ลูกได้กี่เดือนแล้วเนี่ยห้อย
ลูกได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วเนาะ โอ้เห็นว่ารอๆนี่ก็ได้ ไอ้แม่ใหญ่ดีเนาะ
อ่าสองศูนย์หนึ่งมีไหม
ตัวนี้หกพัน ไม่สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เอามากี่ตัววันนี้
มาห้าตัว
ฮะ
มาห้าตัว
ได้ขายหมดแล้ว
ขายสาม
ปาดหมันแล้วท่านนะ
หมานหมานนิดนิดวันนี้
เหรอแล้วเป็นยังไงราคางัววันนี้
วันนี้ก็เชิงขยับหมดซื้อยากเลย
แพงนะ ขึ้นเยอะแพงไหมเยอะไหม
ขึ้นขึ้นเป็นพัน ตัวละที่เคยซื้อ
อืมหาซื้อยาก เท่าไรนี่ตัวนี้ตัวผู้เนี่ยตัวแม่เนี่ย
ตัวนี้นี่ลองเปิดไปเก้าพันห้า
เออพอถึงหมื่นเนาะอ้าวยิ่งก็ยังมีราคาเห็นอยู่นะครับตัวละพอถึงหมื่น
ห้องไว้
เก้าพันห้าร้อยครับสวยๆของร้านนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบได้แล้วครับเนี่ยตัวนี้ เก้าพันห้า บอของแม่เกสร ต่อตัว
คือไปมาเสร็จแล้วคือ
ห้าพันห้า
ไอ้เนี่ยควายเนี่ย ได้สอนควายอะไร
ไว้เปิดไปหกพันห้า
อืมหกพันห้าร้อยเอา เอาพ่อกำลังกำลังต่ออยู่เอาต่อพ่อ
ไว้ตัวเนี้ย
เอาต่อเอาต่อเอามาห่างกันว่าไกลดอกนั่นน่ะ
ถึงเอามาห้าพันห้าเลย ห้าพันเลย
ไม่ได้ทุนเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวนี้แม่เกสร ตัวเมียเนาะ
ไม่น้อยแพงกว่า
อืมเท่าไรขายได้เนี่ยถ้าเกิดขายจริงๆเนี่ย
หกพัน
หกพันขายได้เนาะเอา เอาแม่เกสรบอกเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าเก้าแปดสองเก้าหก
ศูนย์เก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดสอง
แปดสอง
เก้าหก
เก้าหกเอาแม่เกสรครับ ตัวนี้หกพันห้าครับบองขายมีอยู่ ถ้าได้หกพันขายตัวนี้เก้าพันห้าเนาะ แม่สาวน้อยเนี่ย ครับพี่น้องกำลังออกกันครับซื้อได้ก็ออกกันครับ แต่เมื่อนี้ที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน ข่าวไว้ตรงนี้นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ห้อยพูดคำเดียวกันครับ พูดคำเดียวกันหมดทุกคนครับงัวแพงครับมื้อนี้ซื้อคำพูดคำเดียวกับรถงัวแพงครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิป บ้านข่าวไว้ทำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไรน้ำครับวันนี้สวัสดีครับ